สวัสดีค่ะ สวัสดี FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวง มาแล้วนะคะ สำหรับชาวราศีตุล ในเดือนพฤศจิกายน ดาวพฤหัสย้ายในวันที่ 8 พฤศจิกายนอีกแล้ว เข้าไปที่ภพปุตตะ สัมพันธ์กับอริสหัชชะของชาวราศีตุล เดือนพฤศจิกายนเนี่ยชาวราศีตุลตก ดวง โดยรวมตกอยู่ที่ภพกดุมภะเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองนะคะ อยากทำอะไรก็ตามอันนี้ต้องระวังเรื่อง อารมณ์ อย่าใช้อารมณ์มากไปควบคุมอารมณ์ไว้นิดนึงเพราะช่วงนี้ดาวเกตมันไปเร่งทำให้คุณอารมณ์เสียระเบิดได้ง่ายๆบางทีที่ผ่านมาเคยเย็น นุ่มชุ่มชื่นแต่ว่าพอช่วงนี้มันกลายเป็นอารมณ์เสียดาว ศุกร์ที่อยู่ในภพราศีธนู ได้ตำแหน่งมหาจักรเนี่ยยิ่งใหญ่ดีนะคะสำหรับคุณแล้วก็เป็นปทุมเกณฑ์ด้วยถือว่าเรื่องการเงินดีมากๆต้องใช้คำว่าดีมากๆทั้งเงินส่วนตัวและเงินส่วนรวมนะคะ แต่ว่าดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งนิจ ถึงแม้จะเป็นองค์เกณฑ์มันก็จะมีโชคลาภความสำเร็จ ยังคงดีอยู่การเงินเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะ ได้ตำแหน่งเป็นประนะเป็นประก็ตามทีแต่ดาวการเงินทับตัวยังไงก็ดียังไงก็ต้องวิเคราะห์ว่าดี ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารยังอยู่ คู่กันมาเดินคู่กันมาตามกันมาก็อาจจะมีความขัดแย้งกับคู่ครองคู่สัญญาคู่รักนะคะเพราะว่าดาวพุธมาจาก วินาศด้วยต้องระวังถูกหลอกถูกโกงหรือถูกหักหลัง เนาะ ในเรื่องการงานของคุณวันที่3ถึงวันที่5นะคะดาวการงานทับลัคนามีโชคในการตัดสินใจอะไรดีๆ ก็ลองสเต็ปไปนะ6ถึง7การเงินการลงทุน อะไรก็ทำพอสมควรนะคะอย่าเพิ่งโถมใส่ลงไปเยอะวันที่8วันที่9คุณจะมีการเจรจาต่อรองติดต่อ เข้าใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณจะต้องตัดสินใจวันที่10ถึงวันที่11อยู่ในภพพันธุนะคะการงานอาจจะสะดุดนิดหน่อยหรืออาจจะต้องไปรับผิดชอบกับงานที่คนอื่นเขาทิ้งไว้ให้เราหรือเป็นงานครั้งเก่าของเราที่ทำแล้วมันไม่เสร็จก็ต้องมาเก็บงานให้เสร็จเรียบร้อย บางทีไปเจองานโป๊ะแตกที่คนอื่นเขาทำ เสียหายไว้ได้เราก็เซ็งแต่เราก็ต้องแก้เพราะว่านายสั่งมาไม่ทำยังไง12ถึง14พฤศจิกายน อยู่ในภพปุตตะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ตรวจสอบอีกแล้วนะ15ถึง16จะมีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องงานและลูกน้องทำพิษ17ถึง18พฤศจิกายนมีงานเกี่ยวกับเรื่องมวลชน สาธารณประโยชน์นะอันนี้ไปทำดีกับดวงคุณนะคะ19ถึง21เป็นช่วงตกมรณะเซ็งๆเขาเรียกอะไรถึงแม้ว่ากำลังดาวจะเด่นก็ตามแต่เพราะว่า มันมีจันทคาตเกิดขึ้น อาจจะเสียหายเรื่องการเงินจากลูกน้องบริวาร อยากจะเตือนชาวราศีตุลว่าไม่ควรไปกังวลกับบริวารให้มาก ไม่ควรไปออกรับหน้าแทนให้กับบริวารมาก และไม่ควรยึดติดกับบริวารมาก อันนี้แนะนำเลยนะคะ มันจะทุกข์ นะคะ 21 ถึง 23 พฤศจิกายนผู้ใหญ่เรียกใช้ ก็เรียกอยู่พิศวาสขึ้นมากระทันหัน 24 ถึง 26 เป็นเกษตร ดาวตำแหน่งเกษตรก็จะถือว่าดี แต่ว่า รวมๆเลยนะ รวมๆเลย ความรักก็ยังมีคอนฟ lict อยู่เล็กน้อย การงาน จะไปอยู่ในช่วงที่แก้ปัญหา แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องบริวารลูกน้องเข้ามาทำให้วุ่นวายใจและน่ารำคาญ หรือบางทีคุณก็อาจจะกังวลใจไปกับเรื่อง ลูกน้องบริวาร มันยุ่งยากเรื่องบริวารนะในเดือนพฤศจิกายน แต่ตัดใจนะคะ อะไรจะเกิดก็เกิด แล้วก็ทุกอย่างเนี่ย มันก็ไม่เหลือบ่าฟ้าแรงของคุณหรอก เพราะว่าคุณดวงดี ดาวพฤหัสย้ายไปอยู่ในตำแหน่งปุตตะ ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ เป็นเรื่องใหม่ๆ เป็นเรื่องสดใส เป็นเรื่องอะไรที่คุณไม่คาดคิดว่าจะผ่านเข้ามาในชีวิต มันก็เข้ามาแต่ผ่านได้นะคะ ขอให้ชาวราศีตุลโชคดีนะคะสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้ สวัสดีค่ะ วันที่ 26 ถึงวันที่ 28 ชาวราศีตุลนะตกลาภะแก้ปัญหาทุกอย่างได้สำเร็จดาวจันทร์เป็นปฐมเกณฑ์อีกด้วย วันที่ 29 ถึงวันที่ 30 ตกวินาศแต่เป็นราชาโชค งาน support คนอื่นจะดีเป็นพิเศษ หมายถึงงานมวลชนงานสาธารณะนะคะ ดาวอังคารทับลัคนาเป็นประ พอคุยภาษาเดียวกันได้บ้าง หลังจากคุยไม่รู้เรื่องมาหลายเดือนแล้วกับคู่รักนะคะ กับคนรักของคุณในเรื่องความรักก็ยังมีกรุ่นกรุ่นกันเล็กน้อย รักษาน้ำใจกันไว้ดีๆ เพราะว่า3กับ4พอเขามาอยู่ด้วยกันนะมันกระทบกระทั่งเกิดความแข็งกล้าด้วยกันทั้งคู่ พูดอะไรต่อกันก็จะเป็นลักษณะออกไปตรงๆนี่ความตรงๆมันก็ทำให้ความรักของเราอาจจะบอบช้ำได้ ประคองไปนะคะ เพราะยังไงพฤหัสอยู่มันยังเล็ง มันทับภพปัตตานีของคุณแล้วก็เล็งมาที่ตัวคุณด้วย ยังไงเสียมันก็จะมีเรื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่คนเราน่ะ ความรักมันย่อมยิ่งใหญ่กว่าอย่างอื่นนะ ถ้าเรารักกันจริงๆหลัง 17 พฤศจิกายนไปนะคะ ต้องระวังดาวพุธกับดาวราหูที่เขาเล็งกัน คุณอาจจะติดขัด ในเรื่องการงานและยอดเงินอาจจะไม่เป็นไปตามเป้า ถึงแม้เรื่องโชคลาภจะยังคล่องตัวดีอยู่ก็จริง เพราะว่าดาวอาทิตย์ ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ถึงแม้จะได้เป็นตำแหน่งนิดด้วยนะ แต่เงินกองกลาง ตกเบิกอะไรที่ คุณตั้งเป้าไว้จะได้ช่วงนี้ นะแต่ต้องก่อนวันที่ 17 พฤศจิกายนนะคะ ทุกอย่างเป็นไปตามดาวเขากำหนด โชคดีนะคะสำหรับชาวราศีตุลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงนะคะ วันนี้ เราจะมา คุยกันเรื่อง 12 ราศีในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เรามาที่ราศีมังกร ราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายนนี้จะตกเดือนลาภะ ปลายปีเงินปัง นะตังเต็มกระเป๋าเป๋าตุงความหมายชัดเจนโดยเฉพาะเรื่องการงานของคุณเนี่ย ที่ต้องเตือนก็คือคุณอย่าตึงมากนักอย่าไปกังวลกับเรื่องงานที่มันจะปรับเปลี่ยนนะเพราะว่าชาวราศีมังกรเนี่ยมันต้องเปลี่ยนนะคะ แล้วก็เรื่องครอบครัวก็อาจจะอย่าไปกังวลและคิดมาก การงานของชาวราศีมังกรนะคะคุณจะได้ งานยากนะในความคิดแต่ไม่มีอะไรที่คุณจะทำไม่ได้ ขอเพียงให้คุณเผชิญหน้าอย่างเต็มตัวแต่ต้องเป็นลักษณะ ยอมงอไม่ยอมหักยอมงอคือไม่หัก <laughs> คุณพูดน้อยแต่เวลาแสบก็แสบเหมือนทิงเจอนะงานที่เป็นรูปแบบที่สองจะทำเงินให้คุณอีกด้วยนะคะ งานบริษัทจะได้รับการสนับสนุนเรื่องการขึ้นเงินเดือนปรับเงินเดือนปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงาน การเงินยิ้มรับทรัพย์แยะ เป็นอีกราศีที่เงินปังปุริเย่มากๆจริงๆเลยสำเร็จนะคะสำเร็จสมประสงค์แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนมังกรคุณจะคิดละเอียดคิดเยอะคิดมากคิดจนทำให้ตัวเองเครียดไปโดยไม่จำเป็น ปล่อยตัวปล่อยใจสบายๆบ้างนะใช้เงินบ้างก็ได้นะอย่าไปเครียดมากอย่าไปกังวลมาก ความรักดาวเสาร์ทับลัคนามาเกือบ1 ปีครึ่งแล้วอย่างไรเสีย คนมังกรมันต้องเจอใครนะเจอคนถูกใจเจอคนที่มาแอบรักหรือคนที่เราไปแอบชอบเขา แต่ด้วย ยังมีดาวพฤหัสเนี่ยมันจรมาอยู่คู่ด้วยมันก็ยังอึดอัดเดี๋ยวหลังวันที่8พฤศจิกายนไปแล้วดวงเรื่องความรักจะผ่อนคลายด้วยที่ดาวพฤหัสเนี่ยย้ายไปอยู่ที่ภพการเงินเงินสะดวกงานมันก็สบายความรักมันก็จะสดชื่นสังคมครอบครัวทุกอย่างมันจะ perfect พร้อมกันไปหมดเลยคุณอาจจะมีครอบครัวจริงๆในปี65อาจจะตัดสินใจเนาะเพราะว่าในดวงคุณมันมีเรื่องความเปลี่ยนแปลงเข้ามาแน่นอน แล้วบังคับให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงแล้วถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงนะคุณจะ เขาเรียกอะไร ดาวมันจะทำพิษ นั่นหมายความว่าคือ อาจจะเปลี่ยนแปลงเรื่องการที่การงานนะในบางดวงนะในบางดวงอาจจะมีครอบครัวในคนโสดอาจจะ ตกล่องปองชิ้นแต่งงานอยู่เป็นคู่ผัวตัวเมียนะคะมันเป็นช่วงปรับเปลี่ยนทรัพย์สมบัติบ้านช่อง ช่วงนี้ อาจจะเติมอะไรเข้าไปก็ได้ทำให้มันสวยงาม เหมือนเป็นการสร้างฐานะใหม่ ชาวมังกรไม่ห่วงนะคะเดือนพฤศจิกายนนี้ขอให้ชาวมังกรโชคดี วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะพฤหัสย้ายโชคดีนะ สวัสดีค่ะสวัสดี FC ชาวราศีกุมทุกท่านนะคะคลิปนี้จะเป็นคลิป ชาวราศีกุมในเดือนพฤศจิกายนค่ะ ดาวพฤหัสย้ายอีกแล้วนะคะปวดหัวไหมคะแต่ว่าสำหรับชาวราศีกุมต้องดีใจนะคะวันที่8พฤศจิกายนพฤหัสย้ายทับลัคนาค่ะ ชาวราศีกุม เดือนหน้าตกมรณตกภพกรรมะอีกด้วยโอ้โหพฤหัสทับ ลัคนานะคะ ดาวพฤหัสเป็นดาวการเงินของคุณมาทับตัวเงินมาทับตัวอีกแล้วเนาะแล้วยังไง เดือนหน้าตกการงานอีกด้วยแสดงว่างานกับเงินมันทำงานร่วมกัน ความเจริญก็จะกลับมาสู่ ชีวิตชีวาคุณอีกครั้งกลับมาสู่งานที่หนักหน่วงหลังจากที่คุณพักไป1เดือนเต็มๆนะคะดาวมรณะเข้าอยู่ที่ภพการงานอีกด้วย เตือนว่าอย่าโกง อย่าไม่รักษาคำพูดพูดอะไรให้ทำตามคำพูดเพราะอะไรเพราะว่าถึงแม้ว่าดาวการเงินคุณดีดาวการงานคุณดีแต่ว่า มันมีดาว ที่มาจากภพมรณะแล้วมันก็มาอยู่ในภพการงานของคุณนั่นแปลว่า มันมีการจบสิ้นด้วยถ้าคุณทำไม่ดีอันนี้เตือนหลายๆครั้งแล้วสำหรับชาวราศีกุมนะการงานอย่าอารมณ์เสีย อย่าทำให้มันจะทำให้งานเสียหายนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนเพิ่งออกมาจากถ้ำเนาะเราบอกไปแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วเดือนที่แล้วว่าให้เขาอยู่ในถ้ำ รักษาศีลภาวนาไปเก็บเนื้อเก็บตัวแต่พอออกจากถ้ำปุ๊บเนี่ยก็อย่าเพิ่งรีบใจร้อนถึงแม้ว่าหลังวันที่8พฤศจิกายนคุณจะมีโชคลาภก็ตามทีค่อยๆค่อยๆคิดค่อยๆทำความสำเร็จรอคอยคุณอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วแล้วจะสำเร็จต่อเนื่อง ยาวไปจนถึงปี65นะคะเพราะตอนนี้ดาวพฤหัสเดินหน้าตลอดแล้วเดินหน้าแบบชนิดที่เรียกว่าโหเอาไม่อยู่ ฉุดไม่อยู่เหมือนกันดาวศุกร์อยู่ในภพกรรมะลาภะก็จะยิ่งส่งเสริมความสุขสมบูรณ์ชัดเจน เรื่องข้อตกลงต่างๆจะให้ผล ในเดือนนี้นะอย่างที่คุณติดต่อมาไว้คุยไว้มันจะมาได้ให้ผลในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้แต่ยังไงต้องให้รอบคอบและซื่อสัตย์จำคำพูดนี้นะคะซื่อสัตย์ ต่อตนเองและผู้อื่นไม่อย่างนั้นดวงคุณจะพลิกผันจากดีกลายเป็น เรือหายไปเลยนะการเงินยังนิ่งอยู่นิดหน่อยในช่วงแรกๆนะ ถึงแม้ว่าจะมองเห็นการเงินอยู่ข้างหน้าแน่นอนแล้วก็ตามแต่ว่าด้วยดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเนี่ยที่เขามาอยู่ด้วยกันในภพสุภะมันอาจจะต้องรอให้เขาย้ายหลังวันที่17พฤศจิกายนไปก่อนคุณจะเห็นชัดเลยว่า จะจับต้องเงินได้ตรงไหนยังไงนะคะจำวันที่ไว้นะอย่าเซ็นสัญญาอะไรในวันที่19พฤศจิกายน64เพราะวันนั้นมันจะเป็นวันที่เกิดคลาด อะไรมันไม่แน่นอนทั้งสิ้นแล้วคุณเป็นราศีกุมมีดาว ราหูเป็นเจ้าเรือนลัคนาด้วยมีผลอย่างยิ่งนะคะเต็ม 100% ก็ต้องระวัง โชคลาภนะคุณได้เงินค่าตอบแทนแบบลับๆแน่นอนไม่ต้องห่วง ดูจากช่วงเวลานะคะความรักเงินมาผ้าหลุดสำหรับคนโสดนะคะเขาว่าแบบนั้นภาษานักเลงรักคนโสดเนี่ยเขาเรียกเดินหน้าหาแฟนได้เลยนะมีเงินเต็มกระเป๋าแล้วไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นเพียงแต่ว่าต้องระวังไปเจอ ผู้หญิงหลอกผู้ชายหลอกหรือไปรักคนที่เขามีเจ้าของแล้ว เขาเรียกอะไร มันถ้าไปเจอคู่แท้นะมันก็จะพากันร่ำรวยแล้วก็ใช้เงินซื้อความสุขไป นะรวมทั้งคนที่มีครอบครัวด้วยนะคะตอนนี้จะอิ่มเอมเปรมปรีไปกับชีวิตคู่แล้ว นะคะเตือนเรื่อง การคดโกงการคดโกงหมายความว่าเราอะ ดวงแข็งไม่ถูกใครโกงแต่คุณอย่าไปโกงเขาเตือนนะคะรักษาสัญญา รักษาความซื่อสัตย์ นะคะรักษาคำพูดแล้วชีวิตคุณจะรุ่งยาวไปเลย โชคดีนะคะสำหรับชาวราศีกุมพฤหัสย้ายเที่ยวนี้สุดยอดปังแน่ๆบ๊ายบาย